เปิดเข้าไปใน YouTube คำโตโต Channel
สวัสดีค่ะทุกๆท่านค่ะสำหรับคลิปนี้ก็จะมีวิธีทำกล้วยทอดหรือว่ากล้วยแขกสูตรทำขายกรอบๆอร่อยๆมาฝากทุกๆท่านค่ะ ค่ะสำหรับกล้วยที่จะเลือกมาทอดก็ให้กล้วยมีสีเขียวปนมาแบบนี้นะคะหรือว่าสุกประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ค่ะเวลาไปทอดจะได้ไม่เละแล้วก็ไม่ฝาดนะคะและส่วนผสมต่างๆของแป้งก็จะมีดังนี้ค่ะแป้งข้าวเจ้าแป้งทอดกรอบแป้งสาลีอเนกประสงค์มะพร้าวขูดคั้นเอาน้ำกะทิออกให้แห้งสนิทเลยนะคะไม่เช่นนั้นเดี๋ยวแป้งกล้วยทอดจะไม่กรอบค่ะใช้ได้ทั้งมะพร้าวขูดขาวแล้วก็มะพร้าวที่มีเปลือกค่ะแล้วก็จะมีน้ำตาลทรายน้ำปูนใสแล้วก็น้ำเย็นจัดๆค่ะสำหรับแป้งก็จะมีแป้งข้าวเจ้าวันนี้ใช้ของนิวเกรดนะคะแป้งอเนกประสงค์ก็จะเป็นตราดาวฟ้าค่ะแล้วก็แป้งทอดกรอบก็จะเป็นของครัววังทิพย์นะคะ แล้วก็จะมีงาขาวงาดำเพราะว่าวันนี้เราใช้มะพร้าวขูดขาวนะคะก็จะผสมงาดำเพื่อเพิ่มสีสันค่ะ ผงฟูเกลือป่นแล้วก็ใบเตยเพื่อเพิ่มความหอมค่ะสำหรับรายละเอียดของส่วนผสมทุกอย่างจะอยู่ใต้วิดีโอตรงคำอธิบายนะคะ เตรียมทุกอย่างเสร็จแล้วก็มาผสมแป้งกันค่ะแป้งข้าวเจ้าแป้งทอดกรอบตามด้วยแป้งสาลีอเนกประสงค์ ผงฟูแล้วก็เกลือป่นค่ะ งาขาว แล้วก็ตามด้วยงาดำค่ะสำหรับงาดำเติมครึ่งหนึ่งก่อนนะคะพอคนแล้วก็ประเมินด้วยสายตาถ้างาดำน้อยเกินไปถึงจะเติมเพิ่มค่ะ แล้วก็คลุกส่วนผสมทุกอย่างให้เข้ากันค่ะ จากนั้นก็เติมน้ำตาลทรายลงไปค่ะ แล้วก็มะพร้าวขูดค่ะ อย่าลืมนะคะมะพร้าวขูดต้องคั้นเอาน้ำกะทิออกให้หมดก่อนนะคะ แล้วก็คลุกให้เข้ากันค่ะ ทุกอย่างเข้ากันดีแล้วก็เติมน้ำปูนใสค่ะ น้ำปูนใสก็จะช่วยให้มีความกรอบแล้วก็กรอบนานด้วยค่ะ ตามด้วยน้ำเย็นจัดๆเลยค่ะ น้ำเย็นก็จะช่วยให้แป้งกรอบด้วยนะคะ แล้วคนทุกอย่างให้เข้ากันหรือว่าคนให้น้ำตาลละลายค่ะ ให้ได้ความเหลวประมาณนี้นะคะถ้าอยากให้ข้นกว่านี้ก็สามารถเติมกากมะพร้าวได้ค่ะ หรือว่าถ้าหากเราต้องการให้เหลวกว่านี้ก็เพิ่มน้ำได้นะคะ พอความเหลวของแป้งได้อย่างที่ต้องการแล้วก็จะมาพักแป้งไว้ก่อนค่ะ นำแรปมาปิดไว้จะพักแป้งไว้ ยี่สิบ นาทีเพื่อให้แป้งและน้ำเข้ากันได้ดีก่อนค่ะ จากนั้นก็จะมาหั่นกล้วยรอนะคะ สำหรับการหั่นกล้วยจะหั่นใส่แป้งเลยหรือว่าจะหั่นพักไว้แบบนี้ก็ได้ค่ะ อันนี้ก็แล้วแต่เราสะดวกเลยนะคะ กล้วยได้มาวันนี้ลูกใหญ่มากๆเลยค่ะ ถ้าหากกล้วยลูกใหญ่ขนาดนี้ก็จะหั่นเป็นสี่ชิ้นนะคะ ถ้าเลือกได้ก็เลือกให้กล้วยมีลูกอ้วนๆนะคะ เวลาหั่นจะได้หั่นสี่ชิ้นค่ะ ถ้ากล้วยลูกเล็กกว่านี้ก็หั่นเป็นสามชิ้นนะคะ แป้งเราพักมาครบ ยี่สิบ นาทีแล้วค่ะ เนี่ยค่ะ จะหั่นกล้วยลงพักไว้ในแป้งแบบนี้ก็ได้ค่ะ เสร็จแล้วก็นำหม้อน้ำมันขึ้นตั้งไฟเลยนะคะ เปิดไฟกลางค่อนไปทางแรงเลยค่ะ และจะใช้น้ำมันปาล์มในการทอดนะคะ เพราะว่าน้ำมันปาล์มมีจุดเดือดสูงค่ะ เวลามาทำของทอดก็จะทำให้มีความกรอบเพิ่มขึ้นค่ะ มาเทสว่าน้ำมันร้อนหรือยังก็ใช้ไม้เสียบลูกชิ้นจุ่มลงไปในน้ำมันค่ะ ถ้าหากเกิดฟองอากาศแบบนี้ก็แสดงว่าน้ำมันร้อนได้ที่แล้วนะคะ จากนั้นก็นำกล้วยลงไปทอดเลยค่ะ เนี่ยค่ะ บางทีแป้งอาจจะติดก้นกระทะก็สะกิดออกนิดนึงค่ะ ทอดไปสักพักกล้วยก็จะลอยขึ้นมาแบบนี้ค่ะ กลับด้านให้สีของกล้วยเสมอกันด้วยนะคะ เนี่ยค่ะ กล้วยไม่กี่ชิ้นก็เต็มกระทะแล้วนะคะ ลูกใหญ่มากๆเลยค่ะ พอแป้งสีเริ่มเหลืองก็เติมใบเตยลงไปเลยค่ะ ใบเตยก็จะช่วยเพิ่มความหอมด้วยนะคะ ลูกค้าเดินผ่านไปผ่านมาก็ชวนให้ซื้อได้ด้วยค่ะ พอสีของกล้วยได้แล้วหรือว่าเริ่มเหลืองแบบนี้ก็ตักออกเลยค่ะ เขย่าให้สะเด็ดน้ำมันด้วยนะคะ แล้วก็มาพักไว้ก่อนค่ะ สีเหลืองสวยน่าทานมากๆเลยนะคะ แล้วก็มีความกรอบมากๆด้วยค่ะ จากนั้นก็มาทอดส่วนที่เหลือให้หมดเลยค่ะ ก่อนจะทอดครั้งต่อไปก็อย่าลืมตักเศษฝุ่นดำๆออกด้วยนะคะเวลาเรานำกล้วยลงไปทอดเดี๋ยวเขาจะติดแป้งที่เป็นขาวๆเดี๋ยวจะไม่น่าทานค่ะ ค่ะสำหรับกล้วยทอดหรือว่ากล้วยแขกเวลาผ่านไปสักพักหนึ่งเขาก็จะนิ่มนะคะ อันนี้เป็นเรื่องปกติของแป้งทอดทุกอย่างอยู่แล้วค่ะ แนะนำของทอดถ้าจะทานให้อร่อยก็ต้องทานตอนร้อนๆนะคะ ถ้าหากจะมีอมน้ำมันบ้างก็ไม่เป็นไรค่ะ เพราะร้านกล้วยทอดที่มีชื่อเสียงเขามีเครื่องสลัดน้ำมันนะคะ สำหรับเมนูกล้วยทอดก็ทำไม่ยากเกินไปแล้วก็คนไทยนิยมทานด้วยนะคะ ก็ลองไปทำขายสร้างอาชีพดูค่ะ ค่ะเคล็ดลับดีๆแบบนี้บายช่องคำโตโตชาแนลขอบคุณสำหรับการติดตาม พบกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ
ดูคลิปจบแล้ว กดแชร์ กดไลค์ กด subscribe ให้เราด้วยนะ